บ่ว่าแม่เฒ่าจะยังสู้อีกอยู่
สู้แล้วเว้ย
ป๊าด
กินให้มันหมดพุ้นนะ เสียดายมัน
สมาเก่งแต่ว่ายายนี่
กินอีก
สบายดีทุกคน โอ้ย มาเบิ่งนำกัน แม่เฒ่านี่ลาวตั้งเก่งพี่น้อง อันยายงานี้เพิ่นตั้งเก่ง เพิ่นบอกลูกใภ้เพิ่นไปตำบักหุ่งมากินแหน่ว่าซั่น ค่ะบ่เผ็ดแล้วข้อยบ่กิน เพิ่นว่าซั่นใด๋ แล้วข้อยละว่ากินแหน่แม่ แม่เฒ่ากินแหน่แม่ จะสินั่งเบิ่งหยัง เพิ่นว่าเบิ่งก่อนว่ามันเผ็ดบ่ ค่ะบ่เผ็ดแล้วข้อยบ่กิน เพิ่นว่า ทุกคนสังเกตบ่ คำแรกเพิ่นน่ะนะ เพิ่นหยิบน้อยเดียวได๋ บัดนี้เพิ่นหยิบหลังจากที่เพิ่นรู้สึกว่ารสชาตินี่มันถูกใจเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็ยิ้มได้ เพิ่นก็หัว เด็กน้อยจุนี่ก็นั่งจอบหัวขวัญแม่เฒ่าได้ ลาวน่ะเป็นคนแบบว่าเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนแบบอิหยังก็ได้หั้นนะ แต่ว่าอย่าผิดใจข่อยได้ ผิดใจข่อยแล้วข่อยก็เว้าบ่จงเด้อ ข่อยละเว้าว่าเบิ่งเด้อ ลูกใภ้เพิ่นจะโพดว่าเฮ็ดใส่ย่าเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งเค็มว่าซั่น แนวย่าเพิ่นมักเด้อ หลายคนสิว่า โอ้ย ลูกใภ้คือเฮ็ดข้าวให้ย่ากินเผ็ดเค็มแท้ ย่าลาวมักแบบนี้เด้อจ้า เบิ่ง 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 สู้บ่ได้ถอยเลยเด้หั่น ข่อยบอกเลยว่าตำบักหุ่งถาดนี่นะ โคตรเผ็ด เผ็ดแฮง ขนาดข่อยนี่เป็นผู้หนุ่มผู้น้อยนี่ข่อยยังบอกเลยว่าเผ็ด แต่ยายอันนี้นะลาวบ่ได้ถอยเด้อ ลาวความเก่ง ข่อยว่าพอซะแม่เอ๋ย ค่ะเผ็ดก็บ่ บ่เผ็ด เพิ่นว่า บ่เผ็ด รสชาตินี่แหละข่อยมัก เพิ่นว่าแซ่บ เพิ่นก็คุยกับยอดกฐิน เพิ่นว่าแซ่บ มื้ออื่นตำอีกเด้อว่า ข่อยสิซื้อเขียบหมูมา พวกเจ้าตำอีกเด้อ เพิ่นว่า ตำรสชาติแบบนี้แหละ ตำแซ่บๆแบบนี้แหละ ตอนนี้ข้อยก็ถามเจ๊มอกลูกใภ้เพิ่นคือกันเด้ เอ้า เจ๊เจ้าบ่เผ็ดบ่ เพิ่นก็ว่าบ่ว่าซั่น ข้อยก็สิถ่าเบิ่งบาดมันพลิกตอนสุดท้าย ข้อยก็อยากฮู้อยู่ ตอนนี้ย่ากับลูกใภ้แข่งกันจ้า บ่มีไผเผ็ด เพิ่นเผ็ดบ่ พญาหน้าหมื่น เห็นบ่ เก่งเพิ่นเก่งใส่หมากเผ็ด สิมาเฮ้อเด้อ เพราะว่าบ่เผ็ดบ่กินว่ะ เป็นอะไรสาว อ้าว เป็นอะไรสาว
แซ่บเนาะ เผ็ดนี่
หาเฮ็ดเด้อ หาเฮ็ดเด้อ สิมาสั่งลูกสั่งหลานเฮ็ดเผ็ดๆว่ะ
เฮากินประมาณสามสี่คำแล้วว่าซบจุดยาว
นั่นแหละ
ป้า เผ็ดห่าวเผ็ดอะไร
เผ็ดบ่ห่าวก็เผ็ดแหละ ของหมักเผ็ด
โอ้ มันมีต้นหมากเผ็ดยังเผ็ด
โอ้ แน่ เป็นไงแม่เฒ่างา เก่งบ่เพิ่น
ก็กินได้อยู่เนาะ
เผ็ดแฮงล่าสุดหยิบเกลือว่าซั่น บ่ว่าแม่เฒ่าจะยังสู้อีกอยู่
สู้แล้วเว้ย
ป๊าด
กินให้มันหมดพุ้นนะ เสียดายมัน
สมาเก่งแต่ว่ายายนี่
กินอีก
เมื่อกี้นี่หยิบเกลือ บัดนี้กินอีก บักน้อยๆน่ะหยิบเกลือแล้ว
หยิบอีก
เผ็ด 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 บ่ไหว เอ่ยใจหยิบเกลือแล้ว เอ่ยใจ อ้าว หยิบไปแล้ว แจะเกลือพร้อมบัดนี้
โอ้ย อยากหัวไผเด้
จักหญ้าไผเด้เนาะ สุดแม่เฒ่างาเช็ดน้ำหูน้ำตา ยังบอกให้เขาเจ้าซ่าแน่ ให้เขาเจ้าซ่าแนวใดเกาะ
ให้เขาซ่าว่ากินตำบักหุ่งเผ็ดหลายจนตายว่ะ ผู้ใดตายแม่เฒ่างา โว้ว
ล่าสุด
เวียงจันทน์เขาก็สิเป็นบ้าหมดแล้ว
ล่าสุดไห้แล้วแม่เฒ่างา